สวัสดีค่ะ เป็นตัวแทนจากกลุ่มนักเรียนช่างใน Facebook นะคะ วันนี้พี่มีนวัตกรรมใหม่ๆอะไรมานำเสนอบ้างคะ
ค่ะ ก็เป็นนวัตกรรม Smart Pad นะคะ ซึ่งนวัตกรรมนี้ก็เป็นของจากกฟฉสามอะค่ะ
ค่ะ อันนี้คือสามารถทำอะไรได้บ้างคะ
จะให้น้องอธิบายอะค่ะ
สาธิตได้เลยค่ะ
ครับตอนนี้จะเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับ balance load มิเตอร์นะครับ ก็คือจะนำเข้าไฟล์ จะมีไฟล์ .dat แล้วก็ไฟล์ .dbf สองตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองนำเข้าให้ดูนะครับ เมื่อคลิก import ไฟล์เข้าไปโปรแกรมก็จะประมวลผลนะครับ แล้วเรียง table ออกมาให้ ให้เราทำการ balance ข้อมูลมิเตอร์ตาม table โดยจะมีภาพกราฟิกลิงก์ให้ดูนะครับ
จะแสดงผลออกมาให้เห็นเลยใช่ไหมคะ
จะแสดงผลออกมาเป็นกราฟิกนะครับ ตามภาพนี้นะครับ เมื่อเราทำการ balance phase เสร็จก็จะมี work order มาเดี๋ยวผมลอง balance phase ให้ดู ย้าย phase ให้ดูก่อนนะครับทำการย้ายมิเตอร์หนึ่งตัวนะครับ จะแสดงว่ามีการย้ายขึ้นเปอร์เซ็นต์จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะมีเป็นใบสั่งงานออกมาที่ work order นะครับนี่ครับ สามารถ export ไปเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์หรือว่า Excel ไฟล์ได้พิมพ์ได้
อืม
สั่งให้หน้างานไปย้ายตามที่เรา ตามที่โปรแกรมประมวลออกมาให้นะครับ
อ๋อค่ะ
ครับผมคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ
ค่ะ แล้วคาดเอ่ออันนี้คาดหวังอะไรกับกับรางวัลในวันนี้บ้างคะ
ก็สำหรับสิ่งที่คาดหวังในรางวัลนี้ก็คือ อยากให้เพื่อนเพื่อนพนักงานทุกคนนะคะได้นำโปรแกรมนี้ไปใช้ เพราะว่าโปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมหนึ่งที่ในการช่วยในการผลักดันระบบฐานข้อมูลของการไฟฟ้าก็คือระบบของ จี ไอ เอส เนี่ยให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าถ้าเรามีฐานข้อมูลที่สำคัญฐานข้อมูลที่สมบูรณ์เนี่ยเราก็สามารถนำไปต่อยอดวิเคราะห์วางแผนพัฒนาต่างๆได้ได้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ จะได้พัฒนาองค์กรของเราด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ